ครับ พี่น้อง น้ำแรกพี่น้อง พี่น้องมา เลาะหนองมันเนี่ยครับ มาเบิ่งตาพี่ตั้งหนองแมวเป็นพี่น้อง หลังจากเขาหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมาซ้อมมันดูแล้ว มาซ้อมซ้อมมึงครับ ผมมาซ้อมหรอก มาหากินไงพี่น้อง เฮ็ดครับ กี่เดือนพี่น้อง กี่เดือนก็สั่งพี่น้อง สั่งเอาครับ ว่าจะมาลองใส่เบ็ดลองเบิ้งครับใส่เบ็ดย่ำ หนาวทีละครับอากาศหนาวมาใส่ลองเบิ้งครับเป็นไง มันสิ คือบ่ครับ บ่ได้ใส่ตั้งแต่พุ่นพี่น้องตั้งแต่เขาเป็นกบเป็นกอพุ่นครับต่อไปนี้ครับ มาใส่ลองเบิ้ง ใส่เหมือนกันครับ ใส่ไปทั้งพี่แล้วพี่น้อง เริ่มไต่ฟังไปเนี่ยนะครับ ใส่ไปใส่ไปพุ่น ใส่อ้อมไปพุ่นแล้วครับบูนป้าแดงป้าไม่หมดครับ ลองกันเนาะพี่น้องเนาะมาเอาติมันมาครับ เอาพี่น้อง หลังแรกครับ เป็นชีวิตนิดหน่อย นี่กี่เดือนพี่น้องครับ ใส่กันไปเรื่อยครับ ใส่หลังนี้แล้วก็ดี ใส่ไปเบื้องหลังต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ ใส่ปูนใส่ใบจนว่ามันแล้วนะพี่น้อง ไปหลังสองพี่น้อง นี่แก้มยาวเถอะพี่น้อง หลังสองกับหลังสามไปเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่บนครับ แต่ว่า มีไส้กุ้งพี่น้องลักกี้ดีแกได้ครับ ลักกี้ดีแกได้มันจะไส้กุ้งนะพี่น้องนะครับ ใส่แกมมันไปนี่แหละครับ เป็นหลังสามครับ ใส่แปลงสีละพี่น้องเอ้ยครับ ใส่กินไปถึงมายำมือแรง ใส่ตัวโดนแล้วครับ หมด เจ้าของไส้กุ้งจะมา ผ่านเบ็ดเทบูพี่น้องเอ้ยครับ ใส่ไปเลยนะพี่น้องนะครับ ใส่ปุ่นใส่ไปเลย เอาหมดแรงจะมาลุ้นกันได้พี่น้องนะ ใส่ไปเลยครับ ดีครับ พอพี่น้องยังมาสอนได้พี่น้องละ พี่น้องมายามเบ็ดครับหลังจากใส่ไปบ้านครับขึ้นมายามเลยพอหน่อยสองตัวพี่น้องครับ มายามมายามมาเลยครับ ยามมาตะพูนครับบ่มีแนวถือ หมดหลังนี่มันถือดินมับมับพี่น้อง แต่มันปลาหยัง ไปเพิ่มกันครับ มันปลาหรอกบคือเดี๋ยวบ่กินอยู่ในน้ำที่พี่น้อง มับมับมา ปลายังบ่ อุ้ยปลาเข็งพี่น้อง <laughs> ตัวปลาเนะ เห็นเลยครับ เห็นมันตัวนึงพี่น้อง หลังนั้นผมไปถือดีครับ เบิ่งดูเคยเป็นสีใบใบ เป็นสีน้ำ แม่นบ่ โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง แถมเป็นกันเรื่อยๆครับ จะได้แล้วแรงแล้วง่ายวะ โอ้ย ขึ้นมายามพี่น้องเอ้ยปลา ที่หน่อยซ้อฟังสร้างหลายครับ มาไต่ที่ดี บุมีสมองพี่น้อง มันมีสมองจะได้หลายหูอยู่ครับ ปลาเหมือนเมี่ยงที่ไหนพี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วแม่แม่อีกแล้วแม่แม่อีกแล้ว อุ้ยปลานิ่นตัวนี้ไหม ฮ่า สองไล่เหรอพี่น้องเอ้ย สองแล้วสองแล้วสองแล้ว ปลานิ่นครับปลานิ่นบนปลาบนปลาเข็งครับปลานิ่น ปลานิ่นกับปลาเข็งพี่น้อง โอ้ปลาพี่น้องเอ้ย พยายามมึงแล้วคุณครับ แต่ละสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยสองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว ปลาเข็ง ปลาเข็งอันนี้ปลานิ่นพี่น้อง อันนี้ปลาเข็งครับ สองตัวกับกา อันนี้ถุงแผลครับบ่อของพี่น้อง ปลาเข็งครับ กินได้เถอะล่ะ หืม บ่ยากพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยครับเนี่ย ครับไปตั้งบนหรอพี่น้องครับ ยามไปกันเรื่อยๆพี่น้อง ยามเป็นไปเรื่อยพี่น้องที่มีลังถือบ่ครับ ลังนี้เป็นไดลังนี้ก็ซื้อเลยพี่น้องเอ้ยครับ หากินสิล่ะพี่น้องบ้านเฮาครับ ใส่เบ็ดไปเนี่ย ลองใส่เบ็ดเราเบิ่งปีนี่นี่นี่พี่น้องบ่คือเลยครับ ขอทา เรื่อยๆครับ เอาเราพี่น้อง แมปแมปแมปอีกแล้วครับ ไปยังบ่ โอ้โหปลาเข็งพี่น้อง มึงแม่ปลาเข็งเลยพี่น้องเอ้ย ตัว จำจำครับ เข็งแม่จำเข็งแม่จำ สามจำเลยพี่น้อง สำนีกับพ่อปนพ่อแก้วแล้วล่ะครับ จำไปเบิ่งกันเรื่อยๆ เอาเบ็ดก่อนเดี๋ยวก็น้องพี่น้องเนาะขึ้นมาจังหมอครับ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง นี่ลังถืออยู่บ่ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ขึ้นมายามเดี๋ยวไปเก่งหน่อยสองตัวพี่น้อง น้ำสอบมันแค่นี้จะได้สามตัวอยู่ครับ ยามไปเรื่อยๆครับ ที่เราหากินบ้านเฮาพี่น้อง หลังจาก เขาหน้าไปแล้วลองมาใส่เบ็ดหนาวหนาวลองเมืองปะนะ อีกหลังนึงครับ เดี๋ยวลงไปกลัวกันนะพี่น้องเนาะ กูเพชรไปน้ำครับ สิมันบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับบ่ได้สามตัวซะเลยติ หลังนี้เลยล่ะ นี่ก็บ่ถือหรอกพี่น้อง เดี๋ยวอนุญาต กูก็ต้องพี่น้องเนาะ ทำไปเรื่อยครับ ยังถืออยู่บ่ อันนี้ก็บ่ถือแล้วครับ บรรยากาศน้ำมันสอบเป็นน้องเอ้ย หลังจากกูเบ็ด เรียบร้อยแล้วครับ สามตัวพี่น้อง สามตัวกับพ่อได้ป้นอยู่แล้วครับเมื่อคืนได้สองตัวอยู่ก็จะได้ป้นแขนแขนจริงๆแหละครับ ขาดน้ำจังเพิ่มกันครับ ถือว่ามันนี่บ่หมานเนาะพี่น้อง หากินมือหมานมือบ่ละครับธรรมดาละ คนอีสานมันเฮาครับ สามตัวพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่หมานกับบ่หมานครับบ่หมานเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ บ่ถือกับปลาเนี่ยตะกี้ก็ยังเข้าทาอยู่ครับ แต่ว่าใครอยู่ครับปลาเข็งเป็นแม่ใหญ่พี่น้อง แม่ละป่นหมดพี่น้องเอ้ยพวกนี้ครับ แม่ใหญ่ครับ มันมันต้มป่นก็ได้ครับเอาไปแกงก็ได้ครับลาบก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ผู้จะอยากเฮ็ดกินครับ ขึ้นก็ได้มาสองตัวก็สิซ้ำกันเลยล่ะพี่น้อง คือว่า บ่ขาดแรงขาดง่ายพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ กันหาก็ได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องบ่หาก็บ่ได้กินครับ คือจังชีวิตของคนอีสานมันเฮาพี่น้องเอ้ยครับ หากินไปครับ ผู้เพิ่นถนัดทางกุ้งเพิ่นก็ใส่กุ้งพี่น้อง อยู่กลางน้ำพุ่นครับ บ่ถือเพื่อนออกมานะมันเป็นไหนคือบ่ถือบ่ แล้วเพิ่นก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับขอบคุณหลายครับ แล้วมันนี่ก็ลาพี่น้องๆพี่น้องมื้อเช้าพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันนี่ก็สวัสดีครับ